สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เรามาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องวัฏจักรชีวิตค่ะ ซึ่งในบทนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ค่ะ เรามาดูความหมายของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ หมายถึงขั้นตอนการเจริญเติบโตของสัตว์ตั้งแต่ตัวอ่อนไปเป็นตัวเต็มวัย จนมีลักษณะเหมือนพ่อ แม่ และสามารถสืบพันธุ์ออกลูกหลานได้ค่ะ ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นตัวอย่างของวัฏจักรชีวิตของมนุษย์นะคะ เริ่มจากเซลล์ไข่ค่ะ เซลล์ไข่จะอยู่ภายในร่างกายของเพศหญิงนะคะ เมื่อเกิดการสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์นะคะ หรือเป็นการเพิ่มจำนวนนะคะ ก็จะกลายมาเป็นตัวอ่อนแบบนี้ หรือเรียกว่าเด็กนั่นเองค่ะ เด็กทารกที่เกิดมาจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ จากเด็กที่ยังไม่เติบโตเต็มวัย หรือว่ายังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ ก็จะกลายไปเป็นมนุษย์ที่ตัวเต็มวัย หรือ มนุษย์เจริญเติบโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีการสืบพันธุ์แล้วก็จะมีลูกแบบนี้เลย ก็คือจะหมุนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของมนุษย์นั่นเองค่ะนะคะ ก็คือนักเรียนต้องจำไว้นะลูกนะว่าเซลล์เป็นสิ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโตได้ เราสามารถสังเกตการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตได้ จากสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีขนาดและมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ถ้าคิดไม่ออกให้นึกถึงตัวเราลูก ก่อนหน้านี้อ่ะปัจจุบันหนูอยู่ป สาม ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้หนูก็อยู่อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง ปหนึ่ง และปสอง อ่ะหนูดูเลยนะลูกนะ จากอนุบาลหนึ่ง หนูตัวเล็กแค่นี้ อนุบาลสองอาจจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ปหนึ่งก็จะสูงขึ้นมา น้ำหนักก็อาจจะเพิ่มขึ้น ปสอง บางคนก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แล้วก็มีความสูงที่เพิ่มขึ้น แบบนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่าการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตค่ะ และเมื่อหนูโตไปเรื่อยนะคะ หรือว่ากลายไปเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีลักษณะไม่ว่าจะเป็นหน้าตานะคะ หรืออาจจะเป็นความสูงหรือน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ ที่มีความคล้ายคลึงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ค่ะ ส่วนสไลด์นี้นะ พูดอย่างสรุปเลยก็คือว่า การสืบพันธุ์ของ เอ่อ วัฏจักรชีวิตของสัตว์อะค่ะนักเรียนจะเริ่มจากการที่ไข่ที่ผสมพันธุ์แล้วนะคะ ก็จะไข่ที่ผสมพันธุ์แล้ว ไข่จะอยู่ในร่างกายของเพศ เพศ อ่า อยู่ในของเพศ เพศเมีย อ่ะ เพศเมีย หรือถ้าเป็นคนก็จะเป็นเพศหญิงเนาะ ก็คือจะเมื่อเกิดการผสมเรียบร้อยแล้วก็หมายถึงว่าหลังจากไข่ผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะมีการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวน ก็จะแบ่งเซลล์ แล้วก็จะเจริญเติบโตกลายไปเป็นตัวอ่อน ก็เหมือนลูกช้างอะลูก ลูกช้างเป็นตัวอ่อน แล้วก็พอระยะเวลาผ่านไปก็จะเป็นช้างที่มีการอ่า จะเป็นช้างที่มีความ เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวเต็มวัยอะลูก มี คือโตขึ้น เมื่อโตเต็มที่แล้วอะ เขาก็จะเริ่มแก่ลง แก่ลง แก่ลง ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ ช้าง แพนกวิน จิงโจ้ ค่ะ เขาได้บอกว่าขณะเป็นตัวเต็มวัยนะคะ สัตว์ก็จะมีการผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ เมื่อมีการปฏิสนธิจะได้ไซโกต ก็คือไซโกตก็คือไข่ที่ผสมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเจริญเป็นตัวอ่อน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรใหม่ของการเจริญเติบโตเป็นตัวใหม่ต่อไปนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้ก็จะเกิดตามลำดับขั้นตอนที่มีความแน่นอนมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะคะ เป็ดค่ะ นก ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ สัตว์ชนิดใดก็ตามนะลูกนะ เกิดมาต้องเกิดจากสัตว์ชนิดนั้นเสมอ เช่น มนุษย์ต้องเกิดจากมนุษย์ สุนัขต้องเกิดจากสุนัข และลูกจะมีลักษณะเหมือนคุณพ่อคุณแม่ด้วย สัตว์บางชนิดอาจจะออกลูกเป็นตัว สัตว์บางชนิดอาจจะออกลูกเป็นไข่ แล้วจึงฟักเป็นตัวนะคะ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเนาะในการเจริญเติบโต สัตว์ก็ยังต้องการอาหารและน้ำ และยังต้องการอากาศในการหายใจด้วยนะคะ เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรง และที่สำคัญก็เพื่อที่ให้เขาอะดำเนินกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ค่ะสำหรับวันนี้ในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ ในสัปดาห์ถัดไป ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละชนิดนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคาบถัดไป สำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีการบ้านนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถฟังซ้ำได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปแล้วนะคะ ขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังและพยายามทำความเข้าใจนะ นักเรียนถ้าไม่เข้าใจย้ำอีกครั้งให้กลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ